ฮันนะพูดแล้วขนลุกแม่เจ้า บูธ ลีโอใช่ไหม นี่ เมื่อก่อนเห็นโพสต์ของฮักสติกเกอร์นะฮักสติกเกอร์ Custom โอ้โห เจอตัวจริง สุดจังวะ เยลูอันนี้เป็น Panigale V4S นะครับ ตัวใหม่นะ มีปีกด้วย ปีกด้วยนะทุกคน นี่ Leo X Ducati นะครับผม อันนี้เป็น Ducati นะ เป็นตัว Monster นะผม Monster โอ้โห ลายมันช่างสวยงามอร่ามตาเสเหลือเกินนะครับผมน้องๆ สวยจัดนะครับผม นี่ ตามนี้เลยนะ Leo Moto GP นะครับผม อันนี้จะเป็น Multi นะครับผม Ducati Multistrada นะครับผม ตัว Multistrada นะ อันนี้เป็นตัว gen ใหม่นะ ใหม่จัด สามคันสุดหล่อนะครับผม โอ้โห โคตรเท่ เท่จริงๆ เหนือคำบรรยาย ไปละ ทุกคน แม่เจ้าอยู่กับบูธฮอนด้านะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นตัวใหม่เนาะ NT นะครับผม NT นี่สุดยอด สุดยอด นะ เป็น Touring แล้วกันนะ Touring เกียร์ CVT นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น CVT เหมือนกัน เป็นตัว Africa Twin นะครับผม โห มี3ปีโคตรใหญ่ ใหญ่จัด นี่ครับ Honda Triple R นะ Triple R ก็ที่ศูนย์บิ๊กวิงบางบอนมีเจ้าของแล้ว1คนนะผม เจ้าของคนนี้ทำธุรกิจเป็นร้านขายรถมือสองชื่อดังย่านกาญจนาภิเษกนะ รอชมคลิปได้เลยนะ นู่น อันนี้เป็น 650R CBR แล้วก็เป็น CB สีใหม่นะผม นะ มาดูกันดีกว่าว่า Honda CBR 650R และ CB 650R นะครับผม นะ ประมาณนี้ นะผม นี่นะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีครับมาทำอะไรครับ
วันนี้อยู่กับ ไอพีทีคาร์บอนที่ไหมครับ
โอ้โหเกิน
เอ้ย
ฝากติดตามช่อง Biker Thailand ด้วยนะผม
เออติดตามด้วยนะครับติดตามได้ติดตามได้
นี่ ติดตามนะไปกด sub กันเยอะๆนะครับผม
ใช่ก็ซับได้
นี่อ่ะไปหมดละ แม่เจ้าอยู่กับเจ้า Honda CBR 650R และ CB 650R นะครับผม นะ เจนใหม่หรือเปล่า เขาบอกว่าปีใหม่ รถปีใหม่ต่างกันที่อะไรบ้างนะ ก็นะครับผม ฝาเครื่อง สีดำ นะแข็งดำก็คือดำหมดเลย ดำดุนะผมดุจัด นะผมอาร์มดำนะก็คือเป็นแดงดำคือแดงดำเลยนะครับผม ลายก็เป็นลายกึ่งเดิมกับปี 2022 บางคนหน้าได้บางคนหน้าสีดำนะผมโอ้โหเข้าใจคือแบบว่า ไม่ได้เปลี่ยนอะไรใหม่แต่เครื่องบล็อกเดิมกับปี 22 นะครับผม 21 22 แต่ต่างกันที่พวกสีแข้งสีเสื้อสูบฝาสูบประมาณนี้แล้วก็พวกสีบังโคลนหน้ามาดู CB นะผม CB ข้อแตกต่างคืออะไรบ้าง CB ข้อแตกต่างก็คือ รอบนี้มาเป็นสีใหม่ก็คือสีดำด้านนะครับผมแล้ว fairing สีเงานะครับผมแคร้งเป็นแคร้งออกน้ำตาลไหมน้ำตาล matte matte นะกึ่ง matte นะดำๆนิดนึงนะก็แคร้งเสื้อสูบดำฝาสูบดำนะครับผม นะล้อดำ Honda ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะผมคอนเซปต์เดิมเลยนะครับ มา ประมาณนี้นะครับกับเจ้า Honda CB และ CBR 650R ในบูธ Honda ที่งาน Motor Show นะครับผมไปละ นะครับ Kawasaki ZX10 นะผมที่บูธ Kawasaki นะตัวนี้เป็นตัว gen ใหม่นะแต่เป็น R เดียวนะส่วนอันนู้นเป็น Double R นะครับผมแต่คิดว่า R เดียวน่าจะเท่กว่าเพราะว่า ด้วยลวดลายดีไซน์นะแต่แล้วแต่คนชอบนะครับผม นี่ประมาณนี้ราคาก็ ไม่แน่ใจเดี๋ยว ค่อยไปขอราคาที่เซลล์แล้วกันเนาะ เหมือนกันไหมอ๋อนี่ มันจะมีเหมือนปีกเนาะ aerodynamic ตรงนี้นะครับผม กับ หน้าที่เป็น Darth Vader นะตัวนี้จะยังไม่มีเอ้ยมีเหมือนกันว่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้เป็นเขียวนี้ดำอ๋อต่างอ๋อเหมือนกันหมดเลยต่างกันแค่สีแล้วก็เครื่องใช่ไหม ใช่ ไหนดูข้อแตกต่างสิ อ๋ออันนี้ได้ล้อมาเชสนะครับผมที่เมื่อกี้มันสกปรกอันนี้เป็นล้อธรรมดาล้อเดิมนะล้อเดิมยางส่วนยางตัวนี้ได้เป็นยางสายฟ้าฟาดนะผมยางสายฟ้าตัวนี้ได้เป็นยาง Bridgestone นะผม Bridgestone นะโซ่สเตอร์เหมือนกัน อันนั้นเป็นโซ่ทองอันนี้เป็นโซ่สีเงินธรรมดานะผมสเตอร์ออกแบบมาเพื่อไล่เบานะครับ ข้อแตกต่างอื่นเหรอ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง ประมาณนี้ไม่ค่อยมีอะไรละเหมือนกันหมดเลยชุดข้างถังบนเหมือนกันกับ ZX10 น่าจะเหมือนกับตัวเดิมนะผมเฟรมอะไรน่าจะเหมือนเดิมต่างกันที่หน้าช่วงหน้าช่วงหลังแล้วผมแล้วก็พวกล้อหรืออะไรต่างๆนานานะ ก็ประมาณนี้ที่เด็ดของคาวาซากิคือ ZX10 RR และ Double R นะครับ มาทุกคนอยู่กับบูธซูซูกิ กับเจ้า Suzuki GSX R 1000 R ตัวนี้เขาเรียกว่า M ไหม โฉม M เนาะ R 1000 R เจนใหม่ล่าสุดนะครับผม นี่กับลายใหม่ของเขานะ เขาเรียกว่าลายนักแข่งแล้วลายทีมแข่งโอ้โหโคตรสวยทุกคน ดูดิ สวยจริงสวยจริง นี่โช้คไม่ใช่โช้คไฟฟ้าแต่เป็นโช้ค Showa sub tank นะผม sub tank สีทองนะเป็น strut ปรับเกลียวนะปรับ preload ตรงนี้ได้เลยนะครับผม นะไม่มีกุญแจด้วยเสียดายจังท้ายคงออกแบบเป็นท้ายเดิมอยู่นะครับผมเหมือนเดิมเลยทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผมกับท่อที่โคตรบาซูก้าใหญ่โตมโหฬารนะครับผมนะใหญ่จริงปาจิงโกะนะครับผมไม่ติงนังนะครับผมโอ้โหแม่งโคตรเท่เลยครับผมน้องๆนะกับถังน้ำมันที่ไซส์กำลังพอดีนะผมกลางๆไม่ใหญ่มากนะครับผมนี่ลายเป็นลายนักแข่งทีมชาติโอลิมปิกนะไม่ใช่ ทีมชาติ MotoGP เอ้ยไม่ใช่หรือเปล่าถูกแล้วแหละมั้งนี่ประมาณนี้นะ ไม่ค่อยมีอะไร นะ gen ใหม่ยังไม่มานะแต่ตอนนี้เป็นฮายาบุสะนะผมฮายาบุสะตัว gen ใหม่นะผม gen ล่าสุดนะตอนนี้เป็นตัวโฉม LED นะผมเหี่ยวอ้วนและเก่าและยังเก่าอยู่เหมือนเดิมนะผมไม่มีอะไรเปลี่ยนส่วนตัวนั้นเป็นซูซูกิคาทานะนะผมนะทีเด็ดก็จะมีอยู่มา2คันนี้นะผม สำหรับบูธซูซูกิ นะครับผมโซนรถเก่านะอันนี้จะเป็น รถยี่ห้ออะไรสักอย่าง นี่ซีตรอน นะฮะ โห รถเขาเรียกว่ารถยุครุ่นพ่อเลยนะทุกคน นะครับอันนี้ฟอร์ดนะครับผมโซเดียก นะ นี่ ซีตอนเยอะนะเนี่ย อันนี้จะเป็น Alfa Romeo and Juliet ไม่ใช่ นะฮะ นี่นะ อันนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะน่าจะเป็นกิจกรรมอะไรสักอย่างนะครับ ไม่นี่ นี่ทุกคน มินิชิมิ มินิปะวะ เอ้ยออสตินว่ะ น่ารักจัดเลยอ่ะคือสองคน นี่ เชฟโรเลตคอเวตนะครับผม โอ้โหเชฟโรเลต ยาวมากนะทุกคนนี้ยาวมาก BM เหรอ เฮ้ย3ล้อใช่ไหม298 cc 13 แรงม้า ขับได้เท่าไหร่ครับเนี่ยอันนี้ โอ้โห นี่ เปิดประทุนด้วยทุกคนโอ้โห นี่อันนี้ Carrera CS Porsche Carrera เฮ้ย Fairlady Z Fairlady Z นี่ยุคเก่านะ เก่าของจริงนะ ดัสสันนะ หรือนิสสันนะผม ประมาณนี้นะทุกคน สวยจัด แม่เจ้า โอ้โห เขาเรียกว่า โซนบิ๊กฟุตและพวกแรลลี่ทั้งหลายนะฮะ นี่ อันนี้ ถ้าจำไม่ผิด โตโยต้าเหรอ โอ้โห รถตู้นะครับผม นี่ พี่พลอย นี่ครับ
ค่ะ
เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนั้นก็เจอไอดอลไฟ
ใช่แล้ว ทำงานเหมือนเป็นหนี้เลย
<laughs> อยู่บูธไหน
อยู่ Profender ค่ะ
นู่น โอ้โห
ใช่แล้ว
เดินทั่วเลย นี่นะครับผม นี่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  โอ้โห รีโว่เหรอ ใหญ่มาก ใหญ่จัดอะทุกคน นี่ทุกคน โอ้โห Isuzu D-Max นะ D-Max นะครับผม สูงมาก สูงมาก นะครับผม สูงจริงๆ นะ ไม่รู้จะสูงไปไหนนะทุกคน อันนี้เป็นพวก3ดอนะ 3ดอ ประมาณนี้นะครับ เฮ้ย อย่างเอา นะ นี่ Profender อ๋อ เป็นโช้ค Profender นะฮะ นี่อยากได้โช้คก็ทักมาได้นะ ทักไปไหน ทักไปที่เพจ Profender นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว นี่ Ford เหรอ เฮ้ย สวยจัดอะ เออ สวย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  นี่นะครับ นี่เขาก็ยืนมอง เฮ้ย บันไดรถอะ เฮ้ย เหมือนวิโก้เลยอะ นี่ เยส อย่างเอาทุกคน ตายละ ฮันนะ Yellow ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าสวัสดีครับ
พอเป็นข้างในมัน
สวัสดีครับ นี่
ว่า
ทำอะไรอะเล่นเกมเหรอ
ให้น้องลองพวงมาลัยใหม่
เหรอ
เออลองได้เลย
อ๋อ simulator เหรอ
ใช่ลองดูดิ
นี่พี่กันไบเกอร์บุฟเฟ่นะผมไหนปิดคลิปให้น้องหน่อยดิอุตส่าห์ตามหา ปิดคลิปให้หน่อย มาปิดคลิปให้หน่อย
เจอกัน
แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องแล้วฝากช่องอะไร
Subscribe Biker บุฟเฟ่
นะครับ แล้วก็
ไม่ใช่ อ๋อ Biker TH
นี่
เออ
โอเค นี่โหตามหาเพื่อปิดคลิปไหมเนี่ย
ดีมากดีมาก
เดี๋ยวไปดู simulator ก่อนนะทุกคน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ มาแค่นี้แหละ บ๊ายบาย จุ๊บๆฝันดี